สวัสดีค่ะ พบกับรุกฆาตตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ 23 มีนาคม 2560 นะคะ ตลาดหุ้นไทยวันนี้มองเทรดอยู่ในกรอบ 1,560 1,570 นะคะ ก็ถือว่าเป็นกรอบแคบๆ ที่อยู่ใน กรอบจำกัดอยู่นะคะ คือช่วงนี้เรามองเซ็ตน่าจะยังคงเทรดในกรอบ sideway ระหว่าง 1,560 ถึง 1,580 นะคะ วันนี้กรอบอาจจะจำกัด ดูมากกว่านะคะ ก็มองในเรื่องของปัจจัยข้างนอกยังคงมีความไม่แน่นอนอยู่เยอะนะคะ ประเด็นต่างๆ ทั้งทางฝั่งสหรัฐหรือว่าทางฝั่งยุโรปเองเนี่ยยังมีเรื่องให้ต้องน่าติดตามนะคะ ทั้งนโยบายของ โดนัลด์ทรัมป์เองนะคะ นโยบายทางด้านการค้าเรื่องของ healthcare ต่างๆนะคะ ก็ใกล้เข้ามาถึงระยะเวลาที่จะต้องมีรายละเอียดออกมา หรือว่าต้องมีการ โหวตนะคะออกมาเป็นกฎหมายนะคะ ในแง่ของ การเจรจา Brexit นะคะ น่าจะเริ่มต้นขึ้นได้ในช่วง สิ้นเดือนนี้นะคะ จะมีการ sign trigger ตัว Section 50 กันวันที่ 29 นี้นะคะ แล้วก็คงจะเริ่มต้นกระบวนการเจรจาคงต้องไปติดตามดูรายละเอียดนะคะ สภาวะ ปัจจัยจากข้างนอกเนี่ยก็ถือว่ายังมีความไม่แน่นอนอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะ ในส่วนของราคาน้ำมันเองยังไม่ได้มีข่าวดีอะไรมากนะคะ ผล ความเชื่อมั่นที่มีต่อการลดกำลังการผลิตของกลุ่ม OPEC แล้วก็ Non OPEC ที่ทำขึ้นเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ส่งผลเป็นรูปธรรมมากนักนะคะ ในขณะที่สต็อกน้ำมันดิบเนี่ยก็ของสหรัฐก็ยังคงปรับตัว เพิ่มขึ้นนะคะ อาจจะมีผลต่อเรื่องของความต่อเนื่องในการดำเนินการการลดกำลังการผลิตของตัวกลุ่ม OPEC ในการเจรจาในครั้งต่อไปนะคะ ก็ดูเหมือนว่าราคาน้ำมันจะมี upside ที่ค่อนข้างจำกัดเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็น่าระวังสำหรับ การกลับทิศของราคาน้ำมันที่อาจจะส่งผลต่อหุ้นกลุ่มพลังงานบ้านเราในช่วงก่อนหน้านี้ที่ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเรามอง upside ตรงนี้เนี่ยน่าจะค่อนข้างแคบนะคะ น่าจะจำกัดถึงแม้ว่าจะมีปันผลในเกณฑ์สูงของตัวปตท.รองรับอยู่ก็ตามนะคะ ในแง่ SET Index เองจริงๆมองว่าไม่ได้มี factor ในเชิงบวกที่โดดเด่นมากในช่วงนี้นะคะ ก็คงจะขยับขึ้นได้ทีละเล็กละน้อยนะคะ ในระหว่างทางเนี่ยถ้ามีปัจจัยในเชิง negative เข้ามาก็พร้อมที่จะปรับตัวลง ซึ่งเวลาปรับตัวลงเนี่ยจะค่อนข้างแรงนะคะ เพราะฉะนั้นนักลงทุนที่เก็งกำไรในช่วงนี้ก็ให้กรอบกว้างๆไว้ 1560 1580 นะคะ เทรดในกรอบนี้ไปก่อนแบบขึ้นขายลงซื้อนะคะ ตัวหุ้นในพอร์ตระยะสั้นยังไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงนะคะ คงไว้ทั้ง BA Short Sell LPN แล้วก็ SCN GF PT RS นะคะ ส่วนหุ้นที่ครบเกณฑ์ Cash Balance มีแล้ว 1 ตัวนะคะ ครบไปแล้วก็คือตัว C Oil Warrant นะคะ ส่วนตัวที่มีโอกาสติดนะคะ มี 2 ตัวเดิมนะคะ Green Warrant 4 แล้วก็ตัว KOOL นะคะ ทุกครั้งที่หุ้นลูกติดหุ้นแม่ติดหุ้นลูกติดตามไปด้วยนะคะ แต่ถ้าหุ้นลูกติดเนี่ยหุ้นแม่ไม่เกี่ยวนะคะ ในส่วนของ หุ้นติดชาร์ตนะคะ วันนี้เสนอหุ้นเพิ่ม2ตัวนะคะตัวแรกเป็นตัว HTech นะคะตัวนี้แนะนำเข้ามา short นะคะให้ short HTech ที่น้ำหนักการลงทุน2ดาวเข้า short ที่ 8.9 นะคะรอทำกำไรที่ 8.3 นะคะ ตัดขาดทุนที่ 9.15 นะคะมองว่าตัวราคาหุ้นใน1สัปดาห์เนี่ยขึ้นมาค่อนข้างร้อนแรงนะคะสะท้อนปัจจัยบวกที่คาดว่าจะเกิดขึ้นกับบริษัทนะคะทั้งการผลิตสินค้าใหม่ และต่างๆไปมากแล้วนะคะจนปัจจุบันซื้อขายอยู่บน PE ราว 20 เท่านะคะเรามองว่าขึ้นมาเยอะเกินไปนะคะก็ให้เข้า short ดีกว่าค่ะ ตัวที่2เป็น PSTC นะคะตัวนี้เข้ามาซื้อนะคะ น้ำหนักการลงทุน2ดาวนะคะเข้าซื้อที่ 0.75 นะคะรอ take profit ที่ 0.8 นะคะตัดขาดทุนที่ 0.73 นะคะมองในแง่ของราคาที่ปรับตัวลงมามากนะคะสะท้อนผลงานที่แย่กว่าคาดนะคะในไตรมาสที่ 4 ปี 59 ไปมากแล้วนะคะเป็นโอกาสในการเข้าเก็งกำไรก่อนที่จะผลการงานจะพลิกกลับมาเป็นบวกได้ในไตรมาสที่ 1 ปีนี้นะคะหลังจากรายได้จากโรงไฟฟ้าได้เข้ามาหนุนผลประกอบการอย่างมีนัยสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นตัวหนึ่งเข้า short เพราะว่าขึ้นเยอะเกินไปนะคะตัวหนึ่งลงเยอะเกินไป PSTC นะคะเข้ามา long นะคะส่วนตัวอื่นนะคะ TACC นะคะ ECL KK ถือสถานะต่อทั้งหมดค่ะ จบการรายงานรุกฆาตตลาดหุ้นประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ